สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูองุ่นก็จะมาต่อค่ะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะส่งลูกเรียนเนี่ย เราจะเรียนหลักสูตรอะไรดีนะคะ จากที่คลิปที่แล้วนะคะ เรารู้มาแล้วว่าหลักสูตร EP เป็นแบบไหน หลักสูตรไทยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็หลักสูตรเป็นอินเตอร์เนี่ยเป็นยังไงอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะเลือกเรียนหลักสูตรอะไรค่ะ วิธีการนะคะก็คือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ดูที่เป้าหมายนะคะว่าเราอยากให้ลูกเป็นอะไรในอนาคต มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะไม่ใช่ว่าแบบเราอยากให้ลูกเป็นหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะคะหมายความว่าเราอยากให้ลูกเดินไปในสายทางไหนอะค่ะในอนาคต มันก็สามารถที่จะคือตัดสินใจเลือกได้ตั้งแต่ตอนลูกเรียนเป็นเบื้องต้นแต่มันก็ไม่ได้ใช่ว่าเราให้ลูกเรียนแบบนี้แล้วลูกจะเป็นแบบนั้นเลย 100% มันก็ไม่ใช่อะนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราปูไว้ให้ลูกพื้นฐานอย่างเช่นว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่คาดหวังว่าในอนาคตนะคะอยากจะให้ลูกไปเรียนต่อต่างประเทศอยากให้ลูกคือไปเรียนต่ออเมริกาหรืออังกฤษอะไรแบบนี้นะคะก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราก็ส่งลูกเรียนอินเตอร์ดีกว่านะคะเพราะแบบนั้นอ่ะคือลูกก็จะได้ไปยาวเลยใช่ไหมคะเรียนเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะคะจบชั้นประถมก็ต่อ high school นะคะแล้วก็ไปเรียนต่อ university ที่อเมริกาหรือที่อังกฤษอะไรแบบนี้นะคะมันก็น่าจะดีกว่านะคะแต่ทีนี้ข้อเสียก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆค่ะสูงมากๆแบบลิบลิ่วเลยนะคะ คือเทอมหนึ่งเนี้ยนะคะมันจะคือแต่ละปีอนุบาลอะเรียนราคาหนึ่งแล้วพอขึ้นประถมมันก็จะแพงขึ้นยิ่งขึ้นชั้นโตขึ้นยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นแบบนั้นนะคะจนถึงที่สุดแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณปีหนึ่งเนี้ยเสียเป็นเกือบ 6-7 แสนได้เลยนะคะแบบนั้นนะคะส่วนช่วงอนุบาลนี่ก็อาจจะประมาณสักปีหนึ่งก็4 แสนอะไรแบบเนี้ยนะคะ พอหลังจากก่อนจบป.6 ก็อาจจะประมาณปีหนึ่งต่อปีนะคะก็จะประมาณ 7-8 แสนแบบเนี้ยนะคะซึ่งเราก็ดูว่าเราพอไหมเราไหวไหมนะคะถ้าเราไหวก็ไม่มีปัญหาค่ะก็ลุยได้เลยนะคะทีนี้ครูเหมือนเล่าให้ฟังก่อนว่าเราอาจจะคิดว่าโอ้เราแค่หาเงินค่าเทอมให้ลูกแล้วก็จ่ายแล้วก็พอแล้วก็คือส่งลูกเรียนได้นะคะมันไม่ใช่ซะอย่างนั้นซะทีเดียวเพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะจะมีเขาเรียกว่าเงินคือสมาคมผู้ปกครองนะคะเงินช่วยอุดหนุนของผู้ปกครองหรืออาจจะเป็นเงินกิจกรรมอะไรต่างๆพูดง่ายคือมันจะมีเงินนอกอะค่ะที่เราต้องจ่ายนอกเหนือจากที่ค่าเทอมอะค่ะอาจจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องถามให้แน่ชัดนะคะในแต่โรงเรียนว่ามีจ่ายอะไรนอกเหนือจากนั้นไหมนะคะเราจะได้ cover ให้อย่างแน่นอนว่าปีนึงอะตกลงแล้วกี่บาทนะคะแล้วเราเพียงพอไหม แล้วถ้าเราจะส่งลูกจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็ขึ้นมัธยมเนี่ยเราไหวไหมอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราพิจารณาแล้วว่าโอ้อินเตอร์นี้เราน่าจะไม่ไหวแล้วค่าใช้จ่ายสูงเราก็อาจจะขยับลงมาเป็นหลักสูตรอื่นที่ย่อยๆลงมาอีกหน่อยก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะครูหงวนขอเล่าข้อดีของอินเตอร์ก่อนก็คือแน่นอนได้ภาษาใช่ไหมคะอันนั้นก็คือดีอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ส่วนข้อด้อยก็อาจจะเป็นเรื่องของภาษาไทยค่ะ ก็คือน้องอาจจะไม่ได้ภาษาไทยนะคะ อาจจะอ่อนภาษาไทยอะค่ะ ถ้าหากว่าเราส่งลูกเรียนอินเตอร์แล้ว ถ้าประมาณสักมัธยมเราอยากจะสวิตช์ลูกมาเป็นหลักสูตรไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าลูกอะคือจะอ่อนภาษาไทยจะเทียบเคียงกับเด็กที่เรียนไทยมาก่อนหน้านี้แล้วอะคือจะไม่ทัน เพราะว่าวิชาภาษาไทยเนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะทีนี้มาดูหลักสูตร EP บ้างนะคะ หลักสูตร EP เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือภาษาอังกฤษอาจจะเป็น 50 ภาษาไทย 50% ใช่ไหมคะ ข้อดีก็คือว่าได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แต่ข้อเสียก็คือว่าอาจจะไม่เก่งอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แต่อันนี้ครูองุ่นก็ เฉพาะโรงเรียนที่อาจจะยังไม่เข้มแข็งในเรื่องของ EP นะคะ หลักสูตร EP เนาะ แต่ตอนนี้ที่กรุงเทพก็ยังมีโรงเรียนที่เข้มแข็งในเรื่องของหลักสูตร EP คือเด็กๆก็ได้ทั้งสองภาษาจริงๆ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่เราจะต้องไปถามไถ่แล้วก็ไปสอบสวนดูนะคะว่าเด็กๆที่เรียนโรงเรียนนี้นะคะ เด็กเรารู้จักใครที่เป็นเด็กรุ่นพี่ไหม หรือคุณพ่อคุณแม่ที่เคยเอาลูกส่งเข้าเรียนโรงเรียนนี้ไหม แล้วก็ลองสอบถามอะไรแบบนี้นะคะ หรือสอบถามมาที่คอมเมนต์ของครูองุ่นใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูองุ่นจะไปหาผู้รู้มาให้ แล้วเดี๋ยวครูองุ่นมาตอบให้นะคะ ค่ะ คือ EP อย่างที่บอกแล้วก็คือว่าจะได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็อาจจะต้องเวลาสอบก็จะสอบทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษมันก็เป็นการฝึกฝนทั้งสองภาษานั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าหากโรงเรียนเข้มแข็งก็คือลูกเราก็ได้ทั้งสองภาษา แต่ถามว่าจะเก่งไปทุกๆอย่างเลยไหม เก่งทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยไหม อันนี้อาจจะไม่แน่อาจจะแล้วแต่บุคคลอีก แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนะคะ สุดท้ายแล้วคือทุกหลักสูตรนะก็คือแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนะคะ ทุกคน ทีนี้มาดูหลักสูตรไทยบ้างนะคะ หลักสูตรไทยต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่าลูกสาวครูเรียนหลักสูตรไทยเนาะนะคะ หลักสูตรไทยก็คือว่ามี ภาษาอังกฤษก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าเรียนกับครู native นะคะ ก็คือครูชาวต่างชาตินะคะ แต่เรียนเป็นหลักสูตรไทยนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเรียนเยอะไหมต่อสัปดาห์ไม่เยอะค่ะนะคะ ตอนนี้ลูกครูองุ่นจะขึ้นป.1 เองนะคะ มันก็เลยยังไม่เห็นชัดหรอกค่ะว่าเรียนเท่าไหร่ แต่คือแน่ๆก็คือไม่เยอะนะคะ อาจจะ 2 3 หรือ 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากๆใช่ไหมคะ ข้อดีก็คือว่าลูกเราจะเข้มแข็งในด้านภาษาไทยนะคะ แล้วก็ราคาก็จะประหยัดลงมานะคะ ประหยัดลงมากว่าอินเตอร์แล้วก็ EP อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่าภาษาอังกฤษนะอาจจะไม่เข้มแข็งนะคะ แต่ทีเนี้ยเราต้องคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องรู้ว่าจุดอ่อนของลูกเราคือตรงนี้เราก็เสริมตรงนี้เอานะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาลูกไปทางไหนอะค่ะ คืออย่างครูองุ่นนะ ทุกคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ หลักสูตรอินเตอร์ดีกว่า EP ดีกว่าหรือเปล่า ครูองุ่น แล้วทำไมครูองุ่นเอาลูกเข้าเรียนหลักสูตรไทยล่ะนะคะ มันอาจจะเป็นการมองที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของครูองุ่นนะคะ คือครูองุ่นคิดว่า คือครูองุ่นเป็นแค่ครูใช่ไหมคะ ครูองุ่นเป็นครูเนาะ ก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอะค่ะ ก็เหมือนคล้ายๆครู เพราะฉะนั้นครูองุ่นไม่ได้เป็น นักธุรกิจก็เงินเดือนก็อย่างที่รู้กัน มันก็จะไม่ได้อะไรสูงมากมายใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยการที่ถ้าครูองุ่นผลักดันลูกไปทางอินเตอร์มากๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีครูองุ่นก็ไม่แน่ใจตัวเองว่าจะประคองมันได้นานเท่าไหร่นะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นครูองุ่นคิดว่าหลักสูตรไทยเนี่ยอย่างแรกเลยคือครูองุ่นไหวนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าลูกสามารถสอบตามระบบได้ ระบบของเมืองไทยอะค่ะ คือเข้าเรียนโรงเรียน ย้ายโรงเรียนในภาคไทยได้ แล้วก็ค่าเทอมถูก แล้วก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ โดยเป็นหลักสูตรไทย ค่าเทอมก็จะประมาณ 2-3 หมื่นอะไรแบบนี้นะคะ คือสามารถที่จะประมาณเนี้ยประคับประคองไปเรื่อยๆได้เลย ลูกก็เข้าไปเรียนในคณะที่ลูกต้องการได้นะคะ ในเงินค่าเทอมประมาณ 2-3 หมื่นต่อเทอม ต่อปีหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราส่งลูกในทางตรงกันข้ามนะ ถ้าเราส่งลูกเข้าเรียนอินเตอร์นะคะ การที่เราส่งลูกเข้าเรียนมหาลัยอ่ะ เงินค่าเทอมของลูกที่เรียนมหาลัยมันจะไม่ใช่เทอมไม่ใช่ปีละเป็นหลักหมื่น จะไม่ใช่หลักหมื่นละ มันจะขึ้นเป็นหลักแสนนะ 300,000 400,000 500,000 ว่ากันไปแบบนั้น เห็นไหมคะ มันจะต่างกันที่เรื่องเงินด้วยนะคะ คือภาพฝันของเราเราก็บอกว่าเราอยากจะให้ลูกเรียนอะไรที่มันดีๆใช่ไหมคะ แต่ในภาพความเป็นจริงอ่ะมันมีอะไรอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ละครอบครัวน่ะไม่เหมือนกันนะคะ ครูหมุนอยากจะให้ทุกคนนะคะ พิจารณาให้ดีๆ แน่นอนว่าถ้าลูกเรียนอินเตอร์ลูกสอบหลักสูตรไทยไม่ได้ ทำข้อสอบเป็นภาษาไทยอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ วิเคราะห์ไม่ได้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าหากลูกเรียนหลักสูตรไทยลูกถึงจะทำพวกนี้ได้ ถึงจะสอบเข้าเรียนระบบปกติสอบเข้าเรียนมหาลัยจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลแบบนี้แล้วก็เรียนหลักสูตรไทยค่าเทอมหลักหมื่นแบบนี้คือเรียนได้สอบได้โอเคไหมคะแต่ถ้าลูกเรียนอินเตอร์อาจจะเข้าจุฬาได้นะเข้าธรรมศาสตร์เข้ามหิดลอะไรได้แต่อาจจะต้องเรียนหลักสูตรอินเตอร์ซึ่งค่าเทอมอาจจะเป็นแสนๆนะคะอันนี้ก็ให้เห็นข้อแตกต่างเนาะทีนี้ก็เลยคุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าถ้างั้นน่ะคือทั้งสองขั้วนี่คือถ้าไปอินเตอร์ก็แพงถ้าไปหลักสูตรไทยก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษถ้างั้นมาตรงกลางแล้วกันก็คือเรียนหลักสูตร EP นะคะคือได้ทั้งสองอย่างทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษก็เลยเกิดว่าประเทศไทยเรามีหลักสูตร EP ค่ะนะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเลือกโรงเรียนนะคะเพราะว่าโรงเรียน E คือหลักสูตร EP บางโรงเรียนเข้มแข็งบางโรงเรียนก็ไม่เข้มแข็งค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูหมุนก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะน่าจะได้ข้อมูลบางอย่างนะคะไว้ตัดสินใจแต่ถ้าหากอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะก็คือส่งมาในคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวครูหมุนตอบให้เพิ่มเติมอีกทีนึงค่ะ ค่ะถ้าชอบคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระกับครูองุ่นค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับครูองุ่นในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ